สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นผัดหมี่เส้นเล็กบ่มีเฮ็ด
จ้า
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดอันนั้นจ้าผัดไทยกุ้งสดแต่ว่ากุ้งสดบ่มีเนาะมีเฮ็ดไปซี่ร้านบ่มีเฮ็ด
จ้า <laughs> มันเบิด
บ่มีจ้ามันเบิดว่าซั่น
ฝนตก
อืมก็เลยบ่มีกุ้งจ้าก็เลยว่าสิไปผัดหมี่เนาะไปผัดเส้นเล็กว่าซั่น
จ้า
เอามาผัดจ้าผักเขาก็สิมีเป็นถั่วงอกผักหอมบัวบ่มีแม่ซอยเรียบร้อยเนาะกินกับอันนี้ได้มีเฮ็ด
จ้า
ลูกชิ้นปลาหรือว่าเต้าหู้ปลาเนาะเขาเอิ้นเนาะ
เต้าหู้ <laughs> แม่น
แล้วก็มีไข่จ้าเพิ่มความนัวเล็กน้อย มีน้ำมันบ่มีแม่มาผัด
จ้า
ผงชูรสรสดีนี่ใส่บ่แม่ผงชูรส
ใส่ตัว
แล้วก็ซีอิ๊วดำบ่มีเฮ็ดน้ำตาลจ้าซอสหอยน้ำปลา
แม่ใส่เบิดแหละแม่น แม่นเบิดเลยซุมนี้
ซอสด้วยดิแม่ซอสภูเขาทองเนาะเขาเอิ้นเนาะ
<laughs> จ้า
จ้าต่อไปก็มาผัดกันเลยกินตำบักหุ่งจ้าบัดที่นี่ ผัดเส้นเล็กอืม
ผัดหมี่กับตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้
เข้ากันผู้ดีจ้าสมัครกินใส่กันนั่นสิแซ่บๆ พุ่นน่ะเครื่องตำบักหุ่งพร้อมจ้าเส้น นี่ยังเส้นเทิมบ่มีแม่เส้นดิบ ต่อไปก็สิมาผัดกันเลย คือง่ายๆจ้ามื้อนี้จะแซ่บๆนำกัน แต่แต่ว่ามีกุ้งมีเนาะคันมีกุ้งก็จะได้เฮ็ดอัน ผัดไทยเนาะเขาเอิ้น
จ้า
ขอมาได้ว่าสิจัดให้ว่าซั่นแถวบ่มีกุ้ง
ผัดไทยกุ้งสด
ทั้งซื้อเส้นมาแต่เมื่อวานนี่แหละจ้า ก็เลยว่าเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
ร้อยสิบ
รออีกมันก็สิโดนโพดเนาะมีเนาะเฮาซื้อเครื่องมาล่ะ
ร้อยสิบมื้อได้กินผัดหมี่แทนจ้า
อื้อหือ เส้นนี้ซื้อมาก็แช่น้ำบ่มีแม่มันยังอืดจังซี่บ่แม่มันยังเส้นใหญ่จังซี่บ่
จ้า แม่ผู้ใดบ่มักแช่น้ำก่อนก็ได้แม่อยากแช่น้ำ
อืมแล้วตัวน้อยได้มีเฮ็ดเมื่อกี้คือมันน่ะ
ตั้งสิเส้นอ่อนเร็ว
ได้หมาตอนรับใหม่มาบ่มีแม่ใช่ล่ะ ไปใช่ล่ะโอ้ยตัวหนึงมึนคือหยังนี่ ซื้อก็มีแม่ตัวนี้ เอ้ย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 
สไปซ์อีสไปซี่ตัวนี้
นี่ คู่หูเพิ่น พุ่นน่ะนี่โคล่าเอ๊ะ
โคลา
คือมึนแท้ล่ะฮะ
ได้ลูกสามตัวจ้าตัวหนึ่งตัวเถิกมันเต็งตายได้เหลือสองตัวนี่ตัวแม่เบิด
มานี่มานี่ อ้วนตุ้มุยดีแฮะพวกนี้
มันบ่มีสิญาตินุ่ม
คุณ คุณน่ะ คุณอ้วนตุ้มุยแฮะพุ่นน่ะ ได้สมาชิกใหม่บ่มีเฮ็ด
ลูกมาที่ท้องนั่นน้องฟัง
อ้วนตุ้มุยจ้า
จ้าเตรียมน้ำไว้จ้ะ
พุ่น ตุ้ย ตุ้ยฮักแต่ละตัว เป๊ปซี่ก็โค้กบ่มีแม่โคลาก็ยังก็
โอ้ยเป๊ปซี่
อืม แลนมึนมึนจ้ะในรามโสอยู่ยามออกถนนเนาะ
นี่น้ำเอาน้ำเปล่าน้ำจ้า
จ้าไปกันมาพัดกันเลย ยังก็ไอ้ไอ้เพิ่งมาจ้ะ
วันนี้ตัดผมใหม่แล้ว อุ้ยหมาหน่อยกัดขา
อือหือ มันมึนเลยคุณน่ะ
เออมันขอกินน้ำ
ไอ้เพิ่งไปตัดผมมาจ้าเลยสิมาพัดเลยบัดนี้มากินน้ำกันไอ้ ปฏิพัดอันผัดไทยสุกิน เส้นไหมล่ะไปแล้วสิมาพัดกันเลยเนี่ยกับปรุงก้อนใจแม่ว่ามันยังสินัวที่แม่ยังสิเค็มข้นเนาะ
แม่น
ก็ใส่รสดีจ้าปรุงใส่น้ำมันเดี๋ยวมี
เพราะเราใส่น้ำได้จ้ะนี่
หืมใส่น้ำมัน
แม่นแต่ว่าแม่สิใส่อยู่
ปรุงรสดีจ้า ต่อไปก็ใส่เป็นซอสบะหมี่
แม่น
ซิดลงไปเลยซอสดำ
เขากะเอาเลยล่ะจ้ะมันหน่อยมันหลาย
ๆอันนี้มันเค็มว่ามันนัวแม่
มีออกเข้มตัวอย่างล่ะลูก
อืม
รสดีก็ออกเข้มออกหวาน
บรรยากาศไม่ค่อยดีว่ะมีแม่ใส่อย่างอื่นบ่นี่
เพิ่มแล้ว
ใส่เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยซั่นดอก
จ้ะเดี๋ยวใส่แล้วก่อน
ต่อไปก็ใส่น้ำตาลจ้า
น้ำตาลใส่หลายจักหน่อยจ้ะ
ผู้ใดแล้วคือมึนน่ะล่ะกัดอีกล่ะแง่ๆอีกล่ะมึนคัก ผู้ใดอยู่ซื่อว่าเป็นได้มีเฮ็ด
หวานมากนะ
อุ้ยอืมหวานล่ะแซ่บแม่ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลใส่ซอสหอยจ้าบัดที่นี่ ใส่ลงไปเลย มันบ่เข้ากับน้ำมันนะแม่เนาะ
จังหวะแม่หันละใส่น้ำ
ต่อไปก็ใส่ ซอสหอยจ้าใส่ลงไปเลย
ใส่ได้หลายรสอันนี้เนาะ
ขอผัดไทยได้ผัดเส้นได้มีแม่
ขอปัดได้แต่ผัดมีจ้ะ
ผัดเส้นมีเนาะ
กินกับตำบักหุ่งพอดีเลย
เสียดายได้บ่มีกุ้ง ก็เลยมาพิดผัดเลยเนาะมีมาเป็นผัดเลยเนาะ
ใส่ชูน้ำจักหน่อยจ้ะจังนัวค่ะ
มันสู้รสดีมีแม่ขาดบ่ได้
แม่น
วัตถุดิบบ่ขึ้นมาจั่งสิแซ่บนัว แล้วบ่มีเฮ็ดเครื่องปรุง
จ้ะ
บรรยากาศจักหน่อยจ้าบัดนี้ อืมพู้นน่ะ ครึ้มมาแล้วจ้าทางเราเป็นพายุบ่มีอะช่วงนี้
เป็นพายุจ้ะมาเรื่อยๆหลายมื้อแล้วเด้
พู้นน่ะ บ่ถือว่าร้อนจ้า แดดบ่มีสิล่ะแม่เฮ็ด บ่หนาวบ่เนาะมีเนาะเฮ็ดคลิปก็สิกินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
จ้ะ
บรรยากาศถือว่าดีเด้แม่เฮ็ด
มันของถามันเดือดกันลูก
เป็นจั่งซี้ บู๊ยกำลังเดือดบุบๆเลย นายเอาเส้นใส่บ่แม่
จ้ะ
อืม แม่บางคนล่ะเห็นเจ้าเฮ็ดอั่นแล้วเจ้าก็บ่ได้ใส่อั่น
ใส่น้ำบ่ลูก
หลายเด้แม่เออเจ้าก็บ่ค่อยได้ใส่หลายเด้มีแม่เครื่องเนาะ
เพราะว่าแม่แช่แช่เส้นแล้วแม่เลยบ่ได้ใส่น้ำหลายปานใด
อืม
แต่ว่าก็มา
ทางมื้อนี้เลยจัดเต็มจ้ามีเครื่องครบเลยมีทั้งเต้าหู้บ่แม่เฮ็ด
จ้ะ แม่น
มีทั้งถั่วงอกแนี่ครบบางคนเจ้าเฮ็ดขายเจ้าก็เฮ็ดแต่ใส่เส้นก็มีเนาะก็ทอดไข่ก็สับใส่จ้าตกแต่งหน้า
จ้ะ
แต่ก็แซ่บเดะเนาะเขาเจ้าเน้นหวาน
จ้ะ
หลังจากบ่ได้กินโดนจ้าเลยว่าเฮ็ดเอาเลยบัดทีนี้ อุ้ย จั่งใดจั่งสิเข้าล่ะแม่เฮ็ด
น้ำแม่ก็สิใส่น้ำอยู่จ้าอยากให้มันหอมโดนๆซื่อๆให้มันเข้าน้ำมันโดนๆ
อืม ว่ามันทอดเอาโลด
ไฟกำลังลุก
ไฟอ่อนจ้ะใช้ไฟต่ำไฟอัตโนมือแม่เฮ็ด ใส่ถ่านบ่แม่
อันฟืนจ้ามันควนมันอันบ่แห้ง
อืม ต่อไปก็ใส่ซีอิ๊วดำจักหน่อยจ้ะเพิ่มสีบ่แม่เฮ็ด
แม่น
บ่ดำปานใดเนาะ
จ้า
อืมเส้นเราหลายแล้ววะ จ้าผัดไปผัดมาตอนนี้สีเริ่ม เป็นผัดแล้วมีแม่ผัดเส้นเล็กเนาะเขาเอิ้น
จ้า
ผัดหมี่เนาะ
ผัดหมี่จ้ะ
อุ้ย
บางคนเจ้าผัดมันจะใส่น้ำมะขามเปียกเนาะแต่ว่าเราเคยผัดแบบนี้
อุ้ย สูตรไผสูตรมันจ้าแซ่บไผแซ่บมันยังว่าเนาะแล้วก็เพิ่มน้ำเลย
จ้ะ เห็นมันจะได้นิ่ม
บ่ได้ใส่หลายบ่มีแม่น้ำ
บ่เพราะแม่ใส่น้ำมันหลายแล้ว
อืม
ทั้งแม่แช่น้ำเลยไหม
เข้าไปกระทะใส่สุกบ่มี
แม่เอา แม่น
ง่ายๆจ้ะแต่ว่าแซ่บเมนูจั่งซี้ ขอมาในก็จัดให้ได้จ้ะง่ายๆแต่ว่าขอแทบ เสียแต่ว่ามีกุ้งจ้ามื้อนี้ บ่เป็นหยังจ้ะแซ่บคือเก่าเมนูง่ายๆเรา เตรียมตำบักหุ่งเนาะมีตายเบิ่งบ่ว่าตำบักหุ่ง
จ้ะ เบิ่งอยู่ มันมันจังกับน้ำลายแตกนะ
มันจักหน่อยอยู่เนาะ แตกเชาะเลยน้ำลาย จ้าเราไปก็มาตอกไข่ใส่เลยบ่มีเอ็ด
จ้ะ
อืม เมื่อกี้นี่ก็เส้นสิสุกจ้าเดี๋ยวค่อยเติมน้ำไปเรื่อยเด้อจ้ามันจั่งสิบ่ติดหน้าหม้อเนาะแม่เนาะ อืม ตอกใส่ไข่สองหน่วยจ้ามันจั่งสินัวตอนแรกว่าสิทอดแยกว่าเป็นหยังมาซอยใส่เนาะ
หลายสิมันจังนัวแม่วะ มันจังติดกัน้ดีคัก
โอ ไฟถือว่าแรงจ้าแม่เอ็ด
ไฟพอสำนีนี่ติ
ไฟเน้นไฟอ่อนบ่แม่เอ็ดฟืนหายากนำฝนตกแล้วช่วงนี้เนาะ
แม่น
เน้นใส่ถ่านจ้า
อืม
จ้าตัวน้อยสองตัว มึนคักอีหลีจ้าพู้นน่ะ แล้วก็มากัดขาได้มีด ไว้มันเนาะ
เพราะว่ามันสุกกันจ้ะ
อืม
สีคือบ่ได้แต่ว่าใส่จักหน่อยกันนะ
เนาะ สีมันจาง
แต่ว่านัวล่ะเด้ลูก
ใส่อีกหน่อยรสมีด เอาแหละ
ว่าไข่ดำลืม
ถือไข่ดิแม่
อืมคือไข่ดำเลยลืมเขา
อุ้ยคุณน่ะ มันติดกระทะได้แม่
แม่ค้าหยุดเว้าของอย่าง
คุณน่ะ หอมหอมจ้ะตอนนี้กินตำดังหึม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 ละ
ใส่น้ำหลายโพดมันเลยเหนียว
กินซอสกินอะไรกินนี่เนาะ คุณน่ะ เส้นสุกได้มีดบ่
แม่น
บ่ให้ปรุงเพิ่มบ่มีด
ว่ามันแซ่บอะเด้ลูก
อืม
เดี๋ยวเบิ่งบ่น่ากินเลยวะเหนียว
ต่อไปก็สิเอาเครื่องแล้วมีอีแม่เครื่องเราเตรียมไว้ใส่ลงไปเด้อจ้า
จ้า
เต้าหู้ปลาบ่มีแม่
จ้า ฟังคือสิมักแล้วนี่
นี่ได้แซ่บ
อื้อ
ต่อไปก็ต่อได้ก็มีแม่ผักเลยบ่เฮา
จ้า
พุ่นน่ะพุ่นน่ะยืดสู่เบิ่ง
มันหลายเนาะเนาะ
หลายแฮง เฮ็ดเบิดห่อบ่นี่มีด
บัวเลยลูกครึ่งหนึ่ง
ป๊าขนาดครึ่งหนึ่งเด้อนี่
ครึ่งส่วนหลาย
ครึ่งส่วนหลาย
หมายความว่าไงในครึ่งส่วนหลาย
<laughs> เดี๋ยวว่าสิคนเหลือหน่อยบ่มีด
จ้าใส่ได้หลายเลยจ้านี่แม่มัก
ถั่วงอกถูกใจมีดจ้าถั่วงอกเป็นป่องเป็นป่องบ่มีด
ใส่เบิดเลย
ใส่ผักหอมจ้าเรียบร้อย คนจ้ะบัดนี้ อุ้ย พุ่นน่ะ
น้องฟางคือว่าคือว่าอยู่
มันจะแซ่บพุ่นน่ะจั่งซี้แหละมาเฮ็ดง่ายๆเนาะแซ่บ
จ้า พอดีให้ผักเขาอ่ะ
ๆเฮ็ดตามไปเลยจ้าเมนูจั่งซี้
ผักเขาอ่อนๆสุกจักน้อยๆจ้ะ
กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายจ้า อยู่ท้องได้ไหมอยากสิว่าอยู่ท้องเนาะเป็นเส้น
กินกับตำบักหุ่งจ้ะพอดีเลยนี่
อืมจ้าไปก็สิไปกินกันเลยจ้าบัดนี้ ให้ผักมันแหวดจักหน่อยเนาะ
บางคนก็จะใส่น้ำปรุงเครื่องไปเลยได้ลูกแล้วแล้วแต่เฮาเฮ็ด
บ่ เราต้องปรุงก็ได้เอากินตำบักหุ่งเนาะพุ่นน่ะจ้าไปก็ไปกินกันเลยบัดนี้ไปตำบักหุ่งจ้าบัดนี้ลืมเลยตอนนี้
จ้าไปตำหุงข้าวหนึ่ง
จ้าตำบักหุ่งกันเลยอย่ามันโดนโพด
ให้ผักสุกก่อนลูก
ไปไปมาตำบักหุ่งกันเลยจ้าแล้วก็ตำพริกใส่กระเทียมบ่มีเฮ็ด
แม่นตำให้เบิ่งด่วนๆจ้ะ
เพราะว่าอย่ามันโดนโพดเนาะแม่เฮ็ด
น้ำลายไหลแม่น
เมื่อกี้ก็เพิ่งเบิ่งเวลามาแปดนาทีเก้านาทีจ้าอย่ามันโดนสำหรับผู้เบิ่ง
อืมอืมอืมมันล้างแล้ว
พอกินอีกเด้อแม่เฮ็ดบ่ ต่อไปก็เอามะเขือเทศใส่เลยจ้าต่อด้วยบักนาวโอ้บักนาวนี่หอมแน่บักนาวมะนาวหน่อย
แม่นมะนาวหน่อยหอม
น้ำหลายพร้อมอืมมันนัวแล้วแม่
แม่น
เอาใส่ได้นั่นน่ะต่อด้วยน้ำตาลปี๊บจ้าใส่จักหน่อยบ่แม่
ใส่จักหน่อยแม่นเอาใส่ไปเลยบ่ลูก
อืมใส่ไปเลยบักนาวสมๆเลย
จึงเปรี้ยวเนาะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไปกระตับคนๆๆมันเข้ากัน
เดี๋ยว อันน่ะใส่น้ำมันเปรี้ยวอยู่
โอ้ต่อด้วยน้ำปลาจ้าซิลงไปโลดต่อด้วยน้ำปลาร้าปรุงแล้วไม่เฮ็ดเที่ยเดียวเลยเนาะ
จ้ะ
น่ะคนๆเลย
บ่ได้เอาตอนใส่
บ่มีตอนพอได้สีกันเนาะแม่เฮ็ด
ตอนบ่งามแม่นสองสาม
จ้าต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้าบัดนี้ขาดบ่ได้จ้า
ด่วนๆด่วนๆเลยแซ่บๆพร้อม
มันชูรสเนาะขึ้นมาจั่งแซ่บ
เฮ็ดน้ำตาลมันอั่นเปื่อยก็จ้ะก่อนอื่น
อืมซ้ำแม่พี่ได้ขายอีหลี
มันฟังได้หยังเนาะมาอ้าง
ได้ปลาบ่อืมมันได้แตกเลยน้ำตาลปี๊บ
แม่นจั่งแซ่บเนาะ
อืมนี่สิว่าหวานติดลิ้นหม้องเดียวชิมบัดนี้มี
ใส่น้ำปรุงมันคือว่าอั่น
มั่นใจแล้วก็เอาเส้นซะจ้าบัดนี้
อืมแซ่บคักจ้ะ
อืมแซ่บอีหลีบ่แม่เฮ็ด
เผ็ดพร้อมแต่ว่าเผ็ดเผ็ด
โอ้นี่ล่ะจั่งส่วง
เผ็ดนัวๆ
ไปเป็นตาแซ่บนัวเนาะมีดบ่เค็มเนาะ
แม่น เผ็ดเค็ม
จ้าเรียบร้อยแล้วมีดเนาะ
จ้ะ
น่ะสีสันหน้าตา
แม่บ่ได้ใส่กระเทียมดองเลยบ่มีน้ำหลาย
จ้าไปจะไปกินกันเลยจ้าบัดนี้สวัสดีจ้ามากินกันจ้าบัดที่นี่
สวัสดีจ้า
แซ่บๆข้าวเที่ยงบ่แม่เฮ็ด
จ้า
อืม
ขอมาเด้อจ้าลูกขอผัดไทยได้กินผัดหมี่
ฮะ
โอ้ยกินตำบักหุ่งน้ำบ่ลุง
นี่ล่ะแนวแซ่บ อิหยัง หยิบเองเลยใกล้ๆ
เออกินอันนี้
เอื้อยนี่ล่ะจ้าของแซ่บกินตำบักหุ่งอิหยังแม่คันยัง
เอา เอาอันเอาทับให้ไว้เอาบักหุ่งให้น้องจักหน่อยบ่ให้กินหลายจ้า
อืม
ใส่เกียร์นี่เลยน้องฟัง
เนื้อก็เผ็ดขนาด หึ
อืม กินหน่อยๆนะลูกอืม ห้ามทำนะ
ตักเองเลยไก่ๆอ่ะ
โอ้ยอยู่สั่น ไปเอาไปลูกไป
อืม ผัดไทยเราจะแซ่บจ้ะผัดไทยมาจ้ะ
ผัดหมี่
อันมี
เอาเองลูก
นั้นเอาเองเอาง้อตักได้อยู่นี่
มาเดี๋ยวมันยัง
เอาเลยเลยจ้ะนะ นี่ กินอ่างจ้ากินโซ่ก็ไม่ใหญ่เลย
เอา
อืม
อืม นั่งลง นั่งลง
เดี๋ยวเขางอก เขาไปไม่ได้แม่พักเลย
อืมจานของฟางก็ได้หลายค่ะเขียววะ แซ่บบ่ลูก
อืม
ตักใส่น้ำหน่อยๆ
นัวไข่มันมี มันน่ะมันดีดี
อืม กินดีๆลูก
โอ้เสีย อิ่มท้องด้วยจ้านี่กินสิก็ได้ ใส่กับหมกฮุง
เส้นแทนเขาเลยติ ฝนจะตกอีกแล้วจ้ากำลังครึ้มมาอีกอ่ะ
อืม
ผักปลาหวานก็มี ขาวก็มี
เอาเข้ามา
จ้ะ เอาไว้นี่
อืม
แซ่บตำบักหุ่งคัก
มาจากกินกันจ้าที่
เก็บอยู่เฮียนด้วยจ้ะนี่ยอดงามงาม
ผักใส่บ่
แม่น
มะเขือเดี๋ยวมาเย็ดเสื้อ
เมื่อกี้ซื้อ
ผักบุ้งเด้
ผักบุ้งก็เก็บอยู่นั่นล่ะ
อืม เก็บตามบ้านได้ไหมแม่
อืม
เนี่ย เด็กกินรัวจ้าบัดนี้ครับตำบักหุ่ง
ฟังตำบักหุ่งนิด
ฟังมันสิเผ็ดเด้
ๆแน่กินหน่อยๆ
อืม นี่แหละฟังกินอ่างเมื่อกี้จ้ะนี่
อืมปลาหวาน
โอ้ขึ้นเหนียวเนี่ย
อืม
ขนาดที่กินโซ่กินแฮะ กินอ่างคือจะมีแม่นี่น้องเฮ็ดคือ
กินผัดหมี่น่ะแซ่บแล้ว
นะ อีเหี้ย ต้องมึงแม่มึงดูใจแห้งวะ
เผ็ด แซ่บคักเนาะ
อืมแล้วสมว่าจับ
นั่นมาไอ้
อืม
น้องฟังอื่น เดี๋ยวเคี่ยงแม่ก่อน
เดี๋ยว แนวฟัง อืม บอยคันฟังเลยครับมึงเนาะ
ใส่หน่อยๆ
คือว่าแซ่บแม่เข้ากันพอดีพอดี
คันไหนมันบ่ค่อยกิน <laughs> มันอยากกินเผ็ดๆมันใหญ่เนาะ
อืม
อ๋อ
เนี่ย ทำไม่ไงจ้ะ
ทำไงครับโทรมาเลย
อืม
อยากลองฟังก่อน
อืม กินผักกับ
อืมเฮ้ยมีแซ่บแฮงเออมันสิซิมเบิ่งซื่อ
ต้องแม่กำลังถ่ายคลิปอยู่
ผัดไทยก็เฮ็ดหยังกันบ่มีแม่ผัดไทย
อืม
แค่นั้นได้ปรุงว่ามีแบบปรุงก่อนกินเนาะ
แม่น
อันนี้บ่ได้ปรุงจ้ะขึ้นสำเร็จแล้วได้มีแต่ว่าปรุงก็เพิ่มได้บ่มีจ้ะเฮาไปกินปรุงบ่
แม่น
<coughs> ก็ใส่พริกใส่หยังปกติได้มี
จ้า
อืม มาแม่ ช่วยคำถ่ายเฮา ตำบักหุ่ง บ่อยากกินโดนมันได้จ้าว่าตอนนี้มันก็โดนล่ะ มันเสียดายเบื่อผลเนาะ
ฝนสิตกห่ำติ
อืม มันอยากไปเฮ็ดโดนสิบมื้อแต่ว่าไม่เฮ็ดแม่
สิบเอ็ดมื้อแล้วบ่
อืม
สิบสิบเอ็ดมื้อนี่ล่ะจ้ามื้อนี้เป็นมื้อที่สิบเอ็ด แม่นบ่ฮึ
น่าจะประมาณน่ะ น่ะคำสุดท้าย อืม
ปวดฟันจะเอาออกแล้วจังว่าเฮ็ดได้ ปวดตั้งหลายมื้อเนาะมันบวม จ้า โอ้ยมุนไอ้ปุยอีกแล้ว
เฮ็ดเล่นเนาะ
จ้า เอาออกซะแล้วก็แล้วเนาะเนย
จากคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นแก่ทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์แชร์กดแชร์กันแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าไว้จ้าบ๊ายบาย
ฟังแซ่บสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
อู้น่ะแม่เอ้ยของฟางโซ่ไปแต่แซ่บเลย
น้องฟังแซ่บคัก
เบิ่งน้องฟางค้ากันนะสนะฟางเร็ว เร็วเร็วเร็ว
แม่ก็เป็นตาแซ่บคือกัน
เอาโซ่แม่สนะ อุ้ย
อืม
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้าคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย